คณะภคินีศรีชุมพาบาล หรือ Congregation of Our Lady of Charity of the Good Shepherd เป็นคณะนักบวชหญิงคาทอลิกที่อุทิศตนเพื่อช่วยเหลือและพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้หญิงและเด็ก โดยเฉพาะกลุ่มที่เปราะบาง ขาดโอกาส หรือตกอยู่ในภาวะวิกฤต เช่น ผู้ที่ถูกค้ามนุษย์ ผู้ที่เผชิญความรุนแรง หรือแม่วัยใส ประวัติและความเป็นมา คณะภคินีศรีชุมพาบาล ก่อตั้งขึ้นในประเทศฝรั่งเศสในค.ศ. 1835 โดยนักบุญมารียูเฟรเซีย เพเลทีแอร์ Saint Mary Euphrasia โดยมีแรงบันดาลใจจากปรัชญาของนักบุญจอห์น อูเดส ที่ว่าบุคคลเดียวมีค่ามากกว่าโลกทั้งโลก สำหรับประเทศไทย คณะภคินีศรีชุมพาบาลได้เริ่มเข้ามาดำเนินงานในปี ค.ศ. 1965 หรือราวปี พ.ศ. 2508 โดยเริ่มงานในกรุงเทพและขยายพันธกิจไปยังจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศ เช่น พัทยา เชียงราย เชียงใหม่ และภูเก็ต พันธกิจและกิจกรรมหลัก คณะภคินีศรีชุมพาบาลแห่งประเทศไทย เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร โดยมีพันธกิจหลักคือ การยุติความรุนแรงต่อผู้หญิงและเด็กกลุ่มเปราะบางในทุกรูปแบบ และมุ่งหวังให้ผู้หญิงและเด็กสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีศักดิ์ศรีและปลอดภัย โดยสิทธิของพวกเขาได้รับการคุ้มครองในสังคม กิจกรรมที่สำคัญได้แก่ ให้การดูแลและคุ้มครอง จัดหาที่พักพิง ให้คำปรึกษาทางด้านแพทย์ และจิตใจแก่ผู้หญิงและเด็กที่ประสบปัญหา เช่น บ้านพักสำหรับแม่วัยใส บ้านสุขฤทัย หรือศูนย์ดูแลเด็กและเยาวชน เสริมสร้างศักยภาพ จัดอบรมทักษะอาชีพต่างๆ เพื่อให้ผู้หญิงสามารถพึ่งพาตนเองได้ เช่น ศูนย์ฟาติมา ซึ่งมีการสอนหัตถกรรมและการผลิตสินค้าต่างๆ การศึกษา จัดการศึกษาและสนับสนุนโอกาสทางการศึกษาสำหรับเด็กและเยาวชนที่ขาดโอกาส รวมถึงการสอนภาษาและทักษะอื่นๆ ป้องกันและต่อต้านการค้ามนุษย์ ทำงานเพื่อป้องกันการแสวงหาประโยชน์และการค้ามนุษย์ รวมถึงการฟื้นฟูและคืนศักดิ์ศรีให้กับผู้รอดชีวิต ส่งเสริมความยุติธรรม ร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ และองค์กรอื่น ๆ ในการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมาย และคุ้มครองสิทธิประชาชน โดยเฉพาะผู้หญิงและเด็ก การพัฒนาสังคม มีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์และเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดียิ่งขึ้น โดยการทำงานร่วมกับชุมชน ครอบครัวและหน่วยงานต่างๆ คณะภคินีศรีชุมพาบาล มุ่งเน้นการทำงานด้วยความเห็นอกเห็นใจ และความเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ โดยเชื่อว่าบุคคลเดียวมีค่ามากกว่าโลกทั้งโลก และมุ่งมั่นที่จะนำความหวังและแสงสว่างมาสู่ชีวิตของผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ เรียนเชิญพี่น้องทุกท่าน ร่วมงานฉลอง 60 ปี คณะศรีชุมพาบาลในประเทศไทย พันธกิจแห่งรัก ผ่านทางการทำงานกับเด็กและสตรี ณ โบสถ์แม่พระฟาติมาดินแดงกรุงเทพ วันที่ 31 พฤษภาคม 2025 เวลา 10 นาฬิกา